ตามเรามาเจอกันที่นี่เลยพี่ๆนักข่าวช่อง 8
อันนี้เขาก็รักกันมานานนะครับบางทีเขาก็มีแฟนบังหน้ากันนะ
เฮ้ยมันเรา
อ่
สองคนนี้
ผ่านแล้วน้อง
า
อ๋อโทษที
ครับเป็นพี่ๆนักข่าวช่อง8นะครับตอนนี้
เฮ้ยเราผ่านไปได้แล้ว มันผ่านได้
คือประมาณว่านะคือสองคนนี้เขาก็สู้กันมาโดยตลอดเมื่อกี้ผมต้องขออภัยด้วย
ครับ
นะฮะก็มันเป็นอันนี้เป็นความประทับใจนะที่เราโดน โจมตีแต่ว่าพวกเราก็ยังรักกันนะ
ผมไม่คิดผมต้องมาเจอแบบนี้ว่ะ
ไม่เป็นไรสู้สู้เว้ยกูสู้มึงสู้พวกมึงสู้อาร์มมึงสู้ช่อง8สู้ไทยรัฐอมรินทร์สู้เราสู้
เอ๊ะทำไมไม่ต้องมาเจอควยอะไรแบบนี้
ช่างมันเถอะสังคม
ไม่เป็นไรพวกเรายังอยู่กันเหมือนเดิม เราไม่ทิ้งกัน
สู้น้อง สู้ไปด้วยกันพวกเราสู้ มันยังมีเด็กที่อยู่ในนี้อีกหลายศูนย์แล้วตอนนี้เขาน่าจะปรับปรุงเปลี่ยนแต่ต้องฟังเหตุผลอย่างหนึ่งว่า
อืม อืม
เรานึกถึงวันหนึ่งที่เราไปเห็นภาพนั้นน่ะ
อืม
แค่ชั่วโมงนาทีที่เขาทรมานอยู่เขารอพวกเราไง
อืม
ใครก็ได้มาช่วยเขาทีเฮ้ยกูเข้าใจความรู้สึกนี้กูรู้ถามว่าวันหนึ่งถ้าเป็นลูกกูอ่ะ
อืม อืม
กูสมมติว่าลูกกูติดยาหลงผิดไปแล้วกูก็เข้าใจว่าที่นี่มันแบบดีแล้วไปเห็นลูกสภาพนั้นอ่ะใจกูขาดกูบอกกู
อืม แต่จริงๆแล้วอะเข้าใจหัวอกเลยไอ้เหี้ยคนมีความตั้งใจเหมือนแล้วคุณอะ คุณจะทำความดีอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วมีคนแบบกั้นมีคนแบบไม่ให้คุณทำ
อ๋อ
หรือว่าเขานั่นคุณอะคุณจะรู้สึกยังไงเขาแบบว่า ขัดขาคุณอะ
สวัสดีครับน้องอาร์ตสวัสดีครับ
สังคมไทยมันเป็นอย่างนี้เหรอวะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วร้อนนะเอ็น
ตามเรามาเจอกันที่นี่เลยพี่ๆนักข่าวช่อง 8
อันนี้เขาก็รักกันมานานนะครับบางทีเขาก็มีแฟนบังหน้ากันนะ
เฮ้ยมันเรา
อ่
สองคนนี้
ผ่านแล้วน้อง
า
อ๋อโทษที
ครับเป็นพี่ๆนักข่าวช่อง8นะครับตอนนี้
เฮ้ยเราผ่านไปได้แล้ว มันผ่านได้
คือประมาณว่านะคือสองคนนี้เขาก็สู้กันมาโดยตลอดเมื่อกี้ผมต้องขออภัยด้วย
ครับ
นะฮะก็มันเป็นอันนี้เป็นความประทับใจนะที่เราโดน โจมตีแต่ว่าพวกเราก็ยังรักกันนะ
ผมไม่คิดผมต้องมาเจอแบบนี้ว่ะ
ไม่เป็นไรสู้สู้เว้ยกูสู้มึงสู้พวกมึงสู้อาร์มมึงสู้ช่อง8สู้ไทยรัฐอมรินทร์สู้เราสู้
เอ๊ะทำไมไม่ต้องมาเจอควยอะไรแบบนี้
ช่างมันเถอะสังคม
ไม่เป็นไรพวกเรายังอยู่กันเหมือนเดิม เราไม่ทิ้งกัน
สู้น้อง สู้ไปด้วยกันพวกเราสู้
อะไรเกิดก็เกิดครับ
เห็น หมอ คืนที่ออกรายการเห็นแล้วแบบ
ไม่เป็นไรอาร์มเราทำที่สุดที่เราทำสำเร็จแล้วด้วย ก็แค่เราทำสำเร็จแล้ว
นี่ถือว่าเราเดินมาสวยแล้ว
ผมคิดว่าเราทำสำเร็จแล้วนะ คือเราช่วยเขาออกมาสุดท้ายแม่งเขาจะเอาอย่างไงก็
สำเร็จ
เป็นเรื่องของสังคมนะ
ใช่
คือถ้าเกิดสังคมยอมรับได้ในสิ่งที่มันเป็นแบบนั้นนะ โอเค ก็ให้มันเป็นกติกาของสังคมไป
ทำดีที่สุดถ้าไม่ได้ช่อง8พวกน้องไม่ได้ออกมาอยู่แล้ว
ใช่ช่อง8เนี่ยเป็นวันแรกเลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณทีมงานช่อง8ที่วันแรกเนี่ยทำให้ได้เป็นข่าวนะฮะ ใช่จริงๆจริงๆ ต้องขอบคุณพี่ๆเขาเลยนะ
น้องอาร์มก็ ถือว่าอัดอั้นตันใจนะถือว่ามันความอึดอัดอะ
พี่ติ๊กสวัสดีพี่
เพราะว่า น้องแก
ยอด
และทีมงานเนี่ยแกคือไม่รู้ล่ะแกสู้มาด้วยกันตลอดอะนะเพราะว่า
ยอด นี่แหละคือความสำเร็จของนักข่าว
ลงพื้นที่ลง
ใช่นี่คือ
มันได้รับการแก้ไขแล้วอ่ะ
ความสำเร็จของนักข่าว
ฮะ
ข่าวเราได้รับการแก้ไขข่าวเราไป
ขอบคุณช่อง 8 ขอบคุณไทยรัฐขอบคุณอมรินทร์ขอบคุณน้องๆทุกช่องที่ช่วยกันทำให้
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว
น้องทุกคนออกมาจากที่นี่ได้วันนั้นเราพูดว่าไงนะ เราจะไม่นอน
เราจะไม่กลับถ้าน้องยังไม่ออก
เราจะไม่กลับ ตี 4เนาะ
วัน นี้ทำสำเร็จแล้ว
ครับทำสำเร็จ
ทำสำเร็จแล้ว
ครับ
คือพี่ๆเขาก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะครับเขาแค่หวังพาพวกทุกคนเนี่ยออกมาจากที่นั่นเอง
เพราะว่าเคสเนี้ยเราเห็นแล้วครั้งแรก
รับได้ในสิ่งที่เป็นแบบนี้นะแม่งก็
น่ะ ใครจะโจมตีช่างมันแต่200กว่าชีวิตในนั้นน่ะขอบคุณพี่และพ่อแม่และครอบครัวพวกเขาอีกอ่ะ
ไอพี่อะไม่โดนโจมตีเท่าไหร่
ต้องเท่าไหร่ นั่นแหละจะโจมตีฝั่งเรา
ไอ ตัวชนพี่ดิ
มึงอย่าไปคิดมาก
เดี๋ยวก็
อุตส่าห์
ก็อยู่พร้อมกันเนี่ย
รู้เรื่องเลยโจมตีฝั่งเราให้สังคมตัดสิน
เอาตัวชนไปทั้งหมอปลาทั้งทนายไพศาลโหเจอแบบนี้
อย่าไปคิดมากเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวโกบอยพาไปตีบ้อน้องอาม
ใช่เพราะโกบอยนี่ชนนะ
ยังไงเนี่ย
วันนั้นอ่ะเขา
จริงๆนะกลับไปจับผีกลับไปหาคอนเทนต์อย่างอื่นทำแม่งสบายใจกว่าเยอะไม่ต้องปวดหัวด้วย
ใช่ โกบอยนี่ส่งไวอาก้าให้พวกเราตลอดพวกเราก็คึก หาที่ลงไม่ได้ก็ดีดแม่ง ทั้งวัดอะเอาจนออก
ผมเข้าใจคุณผมเข้าใจคุณ
ผมก็เข้าใจคุณขอบคุณที่เอาไวอาก้ามาให้เรา
ทำไมหมอผีร้องไห้กูเห็นหมอผีร้องไห้น่าสงสาร
ทำไมหมอผีผมไม่ลงมา
มันเป็นความรู้สึกข้างใน
เดี๋ยวนะ ผมอุตส่าห์วางทีมไว้แบบนี้อะไรนะที่เราคุยกันอะหมอผี
หมอผี
นางฟ้าเทวดาซาตาน
<laughs> ยมทูต
อุตส่าห์ครบยมทูต
เอานะอย่าคิดมากอย่าคิดมากอย่าคิดมากนะ
จริงๆพี่ฟิลจริงๆนะเว้ยโยคือมันรับไม่ไหวเราเหนื่อยอ่ะ คือโยเองเข้าใจพี่ว่ามันเหนื่อยแล้วมันแบบว่าทำไมทำอย่างนี้วะทำไมแบบความเป็นมนุษย์อยู่ไหนแล้ว คืออะไรอ่ะคือ เราอยากให้เจ้าที่มาช่วยเราถูกป่ะ คือเราอะรักตำรวจรักทหารรักข้าราชการทุกคนอ่ะแต่แบบ ทำไมเขาไม่เข้าใจอ่ะ มันยังมีเด็กที่อยู่ในนี้อีกหลายศูนย์แล้วตอนนี้เขาน่าจะปรับปรุงเปลี่ยนแต่ต้องฟังเหตุผลอย่างหนึ่งว่า
อืม อืม
เรานึกถึงวันหนึ่งที่เราไปเห็นภาพนั้นอ่ะ
อืม
แค่ชั่วโมงนาทีที่เขาทรมานอยู่เขารอพวกเราไง
อืม
ใครก็ได้มาช่วยเขาทีเฮ้ยกูเข้าใจความรู้สึกนี้กูรู้ถามว่าวันหนึ่งถ้าเป็นลูกกูอ่ะ
อืม อืม
กูสมมติว่าลูกกูติดยาหลงผิดไปแล้วกูก็เข้าใจว่าที่นี่มันแบบดีแล้วไปเห็นลูกสภาพนั้นอ่ะใจกูขาดกูบอก
อืม
กูจะทุกอย่างเพื่อ ไม่รู้ดิบอกไม่ถูกอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้
กูเข้าใจเข้าใจ อธิบายอย่างนี้ ถ้าคิดถ้าเป็นแบบลูกเรา เป็น คนที่เรารัก คนที่เราห่วงใย ครูบอยเชื่อได้ว่าทุกคนเนี่ยนะที่ไปอยู่ที่ศูนย์เนี่ย แน่นอนแหละครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือญาติพี่น้องเนี่ย เขาห่วงใยนะเขาถึงเอาเข้าไป save หมอปลา save ทนายไพศาล
อย่าลืมพิมพ์
นะ
save หมอปลา
อะไรมึงเนี่ย ไลฟ์สดกับเขาด้วย
ต้องเล่นหน่อยต้องเล่นมั่ง
เล่น
นี่มาแล้ว
save เชื่อโกบอยนะครับ save คือมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะแต่โกบอยพยายามทำบรรยากาศให้มันดู แบบไม่เกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วเข้าใจหัวอกเลยไอ้เหี้ยคนมีความตั้งใจเหมือนคุณอ่ะ คุณจะทำความดีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วมีคนแบบกั้นมีคนแบบไม่ให้คุณทำ หรือว่าเขานั่นคุณอ่ะคุณจะรู้สึกยังไงเขาแบบว่า ขัดขาคุณอ่ะ
สวัสดีครับ
สังคมไทยมันเป็นอย่างนี้เหรอวะ กลับมาหน่อยมีพวกเรานี่แหละมีพวกเราที่ช่วยเหลือกัน
พวกเราไม่ทิ้งกันโกบอย
ทิ้งกันไม่ได้พี่เราทิ้งกันไม่ได้อย่าทิ้งกัน อยู่อย่างเงี้ย
สวัสดีครับคุณประดิษฐ์
โอ้ย <laughs> เหนื่อยใจ โกบอยจะต้องคุยเล่นๆนะเพื่อให้สร้างบรรยากาศไม่อยากให้ทุกคนเศร้า เดี๋ยวไปหาพระสงฆ์หน่อยพศอยู่ไหน
นี่เดี๋ยวสพอยู่ไหน
รายการติดแฮชแท็กอันดับ
แฮชแท็กว่า
ติดเทรนอันดับหนึ่ง
อ๋อรายการติดเทรนอันดับหนึ่งขอเทรนนะ save ทนายไพศาลเทป save หมอปลานะ มันเกินไหมมันเกินไหม ให้อินซูลินกูร้องไห้ปกตินะอินซูลินผมเนี่ยนะต้องเมาถึงจะร้อง วันนี้คือเขาไม่เมาด้วย <laughs> ร้องไห้ ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ
จะคิดถึงพ่อ
มันไม่ใช่ไม่สลดคือพยายามทำให้มันรู้สึกแบบมีบรรยากาศดีๆจะเครียดทำไมอ่ะใช่ปะล่ะ เครียดไม่ได้
ทำไมก็ยิ้มเข้าไว้
เรามาพึ่ง <laughs> ตอนนี้เราพึ่งเจ้าหน้าที่ภาครัฐไม่ได้ก็พึ่งพศแล้วกันพึ่งวัดแล้วนะ ถ้าสององค์นี้ยังพึ่งไม่ได้ เราไปบวชกันไหม <laughs> บวชแข่งกับพศแม่งเลย
แต่เราไม่พร้อมเรายังไม่ได้โกนศีรษะ
ไม่เราโกนคิ้วอย่างเดียวก็จบแล้วคู่เรา เดี๋ยวจับเดี๋ยวจะ3,000 คน save ทนายไพศาล save
หมอปลา save โกบอย
ไม่ต้องมา save กูไม่เกี่ยวมึงโดนฟ้องกันไม่เกี่ยวกับกู
คือโกจะอยู่กับเราอีกไม่นานฉะนั้นเราอยากให้ทุกคนระลึกถึงโกไว้นะ
เดี๋ยวกูจะตายแล้วมึงบ้าเหรอ นะ3,000 คน save พิมพ์ save มา save มาให้ขึ้นทเวนทวิต ให้เทนขึ้นเทรนทวิตมันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมใบนี้มันเกิดอะไรวะ
มันเกิดว่าเรามนุษย์เรา ถ้าเกิดมีความเห็นอกเห็นใจกันมีความรู้สึกว่าเป็นเพื่อนมนุษย์ คืออาชีพทนายความไม่ใช่เพียงแต่ว่าความนะ อาชีพทนายความก็คือ มันต้องช่วยเหลือคนอ่ะ
ใช่
คือมันไม่เคยไม่มีใครทำผิดนะ
ไม่แต่ผมถามนะทนายบางคนนะพี่ผมถามนี่ผมพูดจากใจจริง การที่จะช่วยเหลืออะไรเนี่ยมันต้องมีมนุษยธรรมก่อนมันต้องมีเขาเรียกอะไรนะขอบเขต
ครับ
บางครั้งเนี่ยอะไรที่ควรหรือไม่ควรอ่ะตรงนั้นก็ฝากดูหน่อยให้สังคมตรวจสอบหน่อย เนาะผมว่าการที่ จะไปเอาคน200 กว่าชีวิตอ่ะ เขาอยู่ในห้องขังเขาอยู่ในกรง เขาอยู่ในโอ้โหเหี้ยต้องนอนคุกขี้คุกเยี่ยวอ่ะ แล้ววันนั้นเขาช่วยกันมาได้อ่ะ แต่สิ่งที่เขาโดนกระทำอ่ะ เขากลับมาโดนต่อว่า กูจำได้เลยไอ้วันที่บอกว่า พี่ไพศาลอย่าทิ้งผมนะยังไงนักข่าวหมอปลาอย่าทิ้งผมนะอย่าทิ้งผม
หมอปลา หมอปลาทิ้งผม นักพี่อย่าทิ้งผม
สุดท้ายมึงเอาญาติไปฟ้องเขามึงบ้าเปล่า
พี่นักข่าวอย่าไปนะถ้าไปผมจะโดน
อย่าไปนะพี่ไปนะผมแย่แน่
คือโอ้มันสุดจริงๆอ่ะวันนั้นความรู้สึกมันแบบ
คือ
โอ้โห
งานนี้มีคนมาร้องขอให้ช่วยไม่ใช่เหรอพี่ใช่ไหมเราไม่ได้ไปยุ่งเขาเองใช่ไหม
ครับใช่
โอ้ย
คือผู้ปกครองเขาร้องเข้ามาว่าเขาเอาลูกออกมาแล้วเขาอยากให้ไปช่วยคนข้างในต่อ
อืม
พอลูกเขาออกแล้วนะ
ครับ
เขาประสานมาแล้วก็นักข่าวทุกคนทุกช่องเนี่ยลุยเต็มที่นะครับ
มีไหมพิมพ์มา save ทนายไพศาลมีไหม
มีบานเลย
เออ
save ทนายไพศาล
ไหว้แล้วครับช่วงนี้นะ พวกเรานี่แหละถึงจะช่วยเขาได้
สุดยอดจริงๆ
มันต้องอย่างนี้เว้ยมันต้องเหนียวแน่นเนี่ยอย่างนี้มันจะต้องแบบไม่ทิ้งมันอะ ใครไม่เข้าใจเราแต่พวกเราเข้าใจกันนะจบขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยนะพี่หนุ่มน่ารักมาก
ขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยทีมงานโหนกระแสนะครับ
โอ้ 3 วันเล่น3 วันติดอะนะเรื่อง3
ครับ
วันติด
ก็เราพวกเราทุกคนนะ ขอบคุณผู้ว่าการกาญจนบุรีขอบคุณรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมขอบคุณท่านเลขารัฐมนตรีกระทรวง
ท่านเลขาพี่กิตพี่ชายที่แสนดี
ธนกิจ พี่กิตแล้วก็
ผมชอบเรียกพี่กิต
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับเลขากระทรวงรัฐมนตรีสาธารณสุขอธิบดีกรมการแพทย์รองอธิบดีแล้วก็ข้าราชการทุกท่านนะครับรอง
ครับ
ตลอดจน
ท่านผบ.
ท่านผบ.มณฑลทหารบกที่17นะครับแล้วก็รอง ท่านผู้บังคับการศูนย์นะครับ
ครับ
ท่านสรยุทธ์จีนสมุทรนะพันเอกก็ขอบพระคุณจริงๆ
ครับ ขอบคุณนะ
ไม่รู้จะพูดยังไง
อันนี้
ก็
4,500 นะครับ
4,500 save ทนายไพศาลเร็ว save พิมพ์เลย
มาแล้วครับ
พิมพ์อีกที
save ทนายไพศาล
save ทนายไพศาล save หน่อย save มันหน่อย
save โกบอย save ปา
save มันด้วยแล้วเอามันเข้า save ด้วยพอแล้วมึงไม่ต้องพูดเหี้ยอะไรเยอะแล้ว ควยหมาแม่ง คน ไอ้เหี้ยคนเขาด่า แล้วคนที่ด่ามันน่ะคือไอ้ฝ่ายนู้น
ไม่เป็นไร
กูนี่เป็นห่วงมึงรู้นะกูเป็นห่วงเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาไม่เข้าใจเรา
อย่างงอนอย่างงอนสู้สู้
เขาไม่เข้าใจเราช่างเขาเถอะ
กัดฟันยางแน่นๆถ้าเป็นนักมวยก็ต้องกัดฟันยาง
คืออย่างนี้สำหรับผมนะ
ยิ้มดิยิ้มยิ้ม
สำหรับผมตอนแรกอะผมอาจจะโกรธนะแล้วก็รู้สึกโกรธจริงๆ
ไม่โกรธอย่าไปโกรธเขา
แต่พอตอนเนี้ยผมปล่อยวางแล้วผมก็พูดคำนึงเหมือนหน้าเฟซผมมาว่ากัมมุนาวัตติโลโกนะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
ใช่
นะ
ผมนะอย่ามาว่าผมนะผมแค่อยากให้เพื่อนผมอะสองคนนะสบายใจ เราเห็นมันในรายการสดนะของพี่หนุ่มอะเราก็รู้สึกว่าเออเยี่ยมันสะเทือนนะ
ให้ครับผม
มันสะเทือนใจเราบอกคนที่เคยแบบคิด คนที่คิดดีทำดีอะ
ที่
แต่
ขอบคุณครับ
ประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้เหรอวะ ฮะมันเป็นอย่างนี้เหรอ